กราบสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจ๊เจินคนสวยอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง Mega Channel นะคะ จาก EP ที่แล้วนะคะ ที่เราได้เล่นเกมน้องควายไปจากค่าย CQ9 นะคะ ก็แตกเวอร์วังอลังการ แตกกระจัดกระจายเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ของค่าย CQ9 กันเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนแนวไปเล่นแบบอะไรที่มันแบบหวานๆน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งบ้างนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมช่อง Mega Channel ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊เจินในการทำคลิปใน EP ต่อๆไปนะคะ แล้วก็วิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กๆไม่ควรลอกเลียนแบบนะคะ ส่วนใครที่สนใจเห็นแล้วอยากเล่นตามนะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่าง สมัครกับทางแอดมินได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Official นะคะ Facebook หรือว่า Twitter นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกม น้องหวานๆนะคะ ของค่าย CQ9 กันจ้า สายหวานก็คงไม่พ้น เกมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จะเป็นเกม Sweet Pop นะคะ นี่เลยจ้า หวานเวอร์ มีเงินในกระเป๋าในของเจ๊เจินเนี่ย500 บาทนะคะ มาดูกันว่า น้องจะทำให้เจ๊มีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่นะคะ น่ารักมากเวอร์นะคะ โอเคค่ะ มาแล้วนะจ๊ะ มียอดเงินในกระเป๋า 500 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาปรับเป็ดกันก่อนนะคะ เบาๆ สัก 12 บาทนะคะ โอเคค่ะ หมุนไปเลยขออนุญาตล้างหน้าจอก่อนนะคะ หมุนแรกนะคะ เบาๆ ค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ สวยงามอยู่นะ โอ้โห ดอกนี้ปาเข้าไปแล้ว 300เขาไหลดีมากนะทุกคน ใครอยากตามได้นะคะ บิ๊กป๊อปเข้ามาแล้วค่ะ 342 บาทกับเบ็ด 12 บาทนะคะ ไปค่ะหมุนที่ 2 มาดูกันว่า free spin จะเข้าตอนไหนนะคะ ใครอยากให้เจเล่นเกมไหนก็คือสามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้นะคะ ตอนนี้ free spin เข้ามาแล้วเหลืออีกตัวเดียวนะทุกคนมาลุ้นกันค่ะว่าจะเข้าหรือว่าไม่เข้านะคะ อันนี้ยังไหลได้เรื่อยๆนะคะยังมาไม่หยุดค่ะ เข้าตลอดเข้าต่อเนื่อง free spin ยังไม่มานะคะมีสิทธิ์ลุ้นนะคะทุกคน ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะ ใครอยากเล่นเกมไหนอยากให้เจ๊ลองทดสอบเกมไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักไลน์หาแอดมินได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE Official Facebook หรือว่า Twitter นะคะมีแอดมินคอยให้บริการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มาแล้วสวยงามค่ะดอกนี้น้องหมีเรานะคะ ยังไหลมาได้เรื่อยๆค่ะแต่ว่า free spin ยังไม่เข้านะคะ bet ที่12 บาทตอนนี้ ได้ยอดเงินเข้ามาในการหมุนครั้งที่2ไปแล้ว954 บาทค่ะ Free spin เข้ามาแล้วค่ะโอ้โหหมุน2ครั้ง free spin เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะกับ8หมุนของเราไปดูกันค่ะว่าโบนัส total เราจะได้เท่าไหร่กับ free spin 8รอบของค่าย CQ9 Sweet Pop นะคะ คูณ5ลงมาแล้วค่ะทุกคน สวยงามค่ะ ไหลมาแบบเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะหากใครสนใจ เล่นตามสนใจสมัครสมาชิกสมัครยังไงนะคะแอดไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะเดี๋ยวมีแอดมินเขาคอยให้บริการอยู่นะคะ เข้ามาแล้ว 2,700 ค่ะทุกคน ยังเหลืออีก4หมุนนะ ไหลมาเรื่อยๆค่ะไหลมาเรื่อยๆ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ยอดฮิตอีกเกมหนึ่งนะคะเพราะว่าค่อนข้างเล่นง่ายนะทุกคนแล้วก็โอกาสแตกเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ เขาไม่น้อยหน้าจากเกมน้องควายถึก เลยทีเดียวค่ะ รอบที่แล้วก็คือเล่นน้องควายไปได้ 3,700 นะรอบนี้ก็เบสแค่12 บาทนะมา 3,100 ละ จบไปที่ 3,100 บาทค่ะเรียบร้อย โอ้ไม่ใช่ 4,071 บาท โอ้โห bet 12 บาทนะคะทุกคน โอ้โห ค่อนข้างเลิศนะเกมนี้ ใครที่อยากตามอย่าลืมนะคะ เข้ามาสมัคร แล้วก็คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ จะมีแนบลิงก์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยจะเป็น Line Official นะคะ หรือใครไม่สะดวกทัก Line เล่นแต่ Facebook ก็สามารถทัก Facebook เข้าไปได้ อีกช่องทางหนึ่งก็มีที่ Twitter ค่ะ สามารถ เข้าไปทักหาแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องนี้ Mega Channel นะคะ ใครที่ อยากรู้ว่า EP หน้าจะเล่นเกมไหนก็คือสามารถติดตามกด กระดิ่งไว้เลยค่ะ จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับ EP นี้เราก็พอหอมปากหอมคอนะคะ กับเกม Sweet Pop ของเราทำโบนัสไปไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ยอดรวมอยู่ ในเครดิตตอนนี้ 4,889 บาทนะคะ ส่วน EP หน้านะคะ เจ๊เจินจะเล่นเกมอะไร เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเจ๊เจินด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ